ก็สวัสดีวันศุกร์ที่ 8 เดือน 11 ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม HGM สวัสดีนะครับ ก็มาอยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมเนาะ ผมเนี่ยได้อัดคลิปช้านิดนึงนะครับ ก็ ที่บ้านผมมีบุญกฐินใช่ไหมก็เลยไปช่วยงานเขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ได้เข้าบ้านมาเนี่ยประมาณก็บ่ายสองกว่าแล้วก็นั่งกินข้าวนั่งกินอะไรนะครับ โอเค สำหรับทางด้านอีเวนท์ที่แล้วนะครับ น้องคารีเนี่ยผมไม่ได้ปิดเว้นเนาะเพื่อนๆก็ หมดไปประมาณเกือบ60,000นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ เพราะว่าผมทำแทบจะทุกเว้นเลย แล้วก็หมดถามว่าหมดหนักไหมหมดหนักแทบทุกเว้นเหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบ หาเพชรไม่ทันนะครับ คือผมเป็นคนที่แทบทำแบบแทบทุกเว้นจริงจี้ก็ทำอะไรเงี้ย เพื่อแบบ มีวิทยาทานด้วยแล้วก็อยากได้ด้วยรีวิวด้วยอะไรแบบนี้เนาะจริงๆมันไม่ควรทำทุกเว้นนะแต่ผมมันเป็นยูทูบเบอร์สายชิลไงตามที่เพื่อนเห็นกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน ผมจะได้หาเพชรนะครับไปทำเว้นหน้าให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับ ก็ เติมไป ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ประมาณแค่300 บาทนะครับเว้นที่แล้วก็ถือว่ายังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ โอเค เว้นนี้นะครับเป็นตัวละครจะบอกว่าย้อมสีดีไหม เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วกันเนาะ เป็นภูตแห่งป่ามันวอนนะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่เป็นน้องมันวอนอัปเกรดอะไรเงี้ย เมื่อทอยเต่านะความสามารถนะครับ โอกาส 80% อัญเชิญภาพมายานวลจันทร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพมายาที่ เหมือนกับตัวละครมันวอนต่างๆเลยนะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ของมูลหรือพื้นที่พิเศษที่ทอยได้ในตอนนี้100%อ๋อ รับเอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้ง หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีแปลตัวด้วยโอกาส สร้างคาสามหลังในโอกาส 50% ย้ายตำแหน่งที่ยืนนะครับ บวก 20% เมื่อแสดงผลเลยเนาะ ก็เป็นแปลนยาน 50 บวก 20 อ่ะ เพื่อนโคตรเยอะเลย 20 ไม่ 20 ดิ 50 นะครับ 70 90 เลยทีเดียวนะ แล้วมีคูณ2คูณ4คูณ8นะครับ ก็คือมันเป็นแปลนยานนะครับ เป็นล็อกข้ามทางเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ก็คืออีก skill หนึ่งครับ จะเป็นเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันในโอกาส 80% จ่าย 70% ของค่าผ่านทางพื้นฐานครับ แล้วก็ในฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ เป็นบัตรเชิญเนาะ แล้วก็โอกาส 60% ป้องกันคอมเบิล โอ้โห เยอะนะ 60% ป้องกันคอมเบิล แล้วก็เมื่อทอยเต่าผ่านฝั่งตรงข้ามนะ จะมีโอกาส อ๋อไม่ใช่ดิ เมื่อฝั่งตรงข้ามทอยเต่าผ่านน้องวันวอนเนี่ย ก็จะมีโอกาส 45% บังคับย้ายไปยังพื้นที่ก่อนนะเพื่อน ตัวนี้ skill ค่าช้านิดนึงนะครับ ก็คือถามว่าช้าไหมก็ไม่ได้ช้ามากนะ เพราะว่ามีบัตรเชิญกับ skill นี้ก็ แต่ผมก็ยังมองว่ามันการโจมตีนี่คือแบบอยู่ที่ระดับ กลางๆแล้วกัน แล้วก็การป้องกันอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ ตัวละครนี้ป้องกันดีแล้วก็โจมตีอยู่ที่ดีแล้วกันเนาะ ก็คือ พอได้แหละ พอได้แหละ เพื่อนๆได้ยินเสียงเขาร้องเพลงเนี่ยขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเขาฉลองกลางหมู่บ้านกันนะ บ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับหมู่บ้านประมาณแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับเพื่อน แล้วก็การตามหานะครับ ตามหาไง ตามหาเป็นปีกมันวอนนะครับ A บวกนะครับ ก็จะเป็นผู้มันวอน A บวกเนาะ แล้วก็นำมาได้เป็น S นะครับ S ใช้1กับใช้5เหมือนเดิมนะครับ เว้นแบบคุ้นๆนะ <laughs> แบบเว้นที่แล้วที่เราไม่ผิดหรือเปล่า ส่วนนะครับ ใครที่มี Evo นะ สามารถอัปเกรดเป็นตำนานได้ ผมมีแค่ น้องมันวอนสีชาติไอสีครามนะครับแต่ผมว่าไม่ได้เล่นน้องเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อมาครับตัวละครที่ดีสุดนะครับก็จะเป็นเพทิส โอนะครับแค่เติมน้องเพื่อนแล้วก็จะเป็นฮันเตอร์พิวแล้วก็เป็นมาเรียนะครับใครที่อยากจะได้ตัวละครตำนานก็สามารถไปจัดได้เลย และอันนี้คือจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเราสามารถทำโคหรือว่าทำฮันเตอร์พิวหรือว่ามาเรียได้ในคลิปนี้นะครับในเวนนี้เลยแล้วก็จะเป็นตัวละครอีโวอุ้ยมีแชมินมีเซซิลมีเพเทดิวมีเอลินแล้วก็มีไนกี้นะครับเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะเราน่าจัดสักใบหนึ่งนะ ต่อมาครับเพื่อนๆเป็นกล่องสุ่มเพชรนะครับกระต่ายในป่านะครับแล้วก็กล่องสุ่มเต่านะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรเนาะของที่มันได้ตามนี้ผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราน่าจะได้ 1,000 เพชรอยู่เนาะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการสะสมครบนะครับก็จะเป็น100เพชรกับ200หินเพชรทัวร์นาเมนต์นะครับยังอยู่เหมือนเดิมผมไม่เคยได้เล่นสักครั้งหนึ่งเลยครับอยากจะไป เล่นบ้างสักครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วกันนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยผมว่าเราเอากรอบก็พอนะฮะไม่ต้องจำเป็นต้องไปเอาแบบ เนี่ยถ้วยรางวัลนะครับทัวร์นาเมนต์อุ้ยแต่ได้มาที่แกะได้แอคเลยนะ ส่วนรางวัลการเล่นนะครับ Tourism Line Triple นะครับมีแจกสติกเกอร์นะครับในวันนี้ก็แจกจุกๆกันอยู่ที่3ใบเลยทีเดียวนะครับไปลุ้นเอาว่าจะได้3ดาวหรือว่าเป็น สำรับทองหายากหรือเปล่าเนาะ ส่วนเว้นนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าปิดเว้นมาเนี่ยเพื่อนๆปิดมา4ตัวนะเพื่อนๆจะได้เป็นกล่องเลือก Limited Edition costume มันวอนด้วยนะครับผมไม่มั่นใจว่า costume มันวอนของน้องเนี่ยทำอะไรได้เนาะก็คือเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นเอง ส่วนของทางด้าน กระต่ายกับเต่านะหาได้จากการล็อกอินแล้วก็เล่นเกมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่ในของทางด้านไอเทมจำกัดเว้นนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่3วันฮะ3วันเหรอ กระต่ายกับเต่าอยู่แค่3วันเพื่อนๆมันวอนอยู่กี่วันอะมันวอนอยู่จนถึงวันที่15นะครับซึ่งวันที่15เนี่ยจะตรงกับวันที่ศุกร์หน้าเลยนะครับเพื่อนก็คือเว้นลากยาวเนาะแล้วก็ ผมว่าวันจันทร์นี้ไม่ก็วันอังคารนี้มีเวนจี้เข้ามาอีกนะครับเหมือนเดิม นะครับแล้วก็อ่ะ รายการพิเศษ ต่อไป ป่ายามเย็นนะครับ นี่เป็นแพ็คสติกเกอร์นะครับมันแจกคูณ3นะก็อย่าลืมไปรับละกันนะครับ ส่วนของขายครับ flash sale นะครับก็จะเป็น 1,000 เพชรแล้วก็ตัวละคร rate EVO แชมินเนาะมันเป็นการ์ด EVO ในเวนเนี้ยมาขายเพื่อน ส่วนราคารับนะครับเป็นวันวอนเป็น rune นะครับ 30% แล้วก็จะเป็นกล่องเลือก rune 40เฮ้ยคุ้มนะแล้วก็จะเป็นอะไรอ่ะ ผู้มันวอน A บวกนะครับการันตีเนาะแล้วก็จะเป็น 2,000 เพชรแล้วก็จะเป็น rate พีอัพพระไพมณีเป็นแพ็กการ์ดสุดฮิตนั่นเองเนาะ ส่วน ของขายนะ NN นะ ก็เป็นเดือนของทางด้านพฤศจิกายนนะครับนำ buff มาขายสติกเกอร์มาขายเพื่อนๆแล้วก็เป็นหินเพชรแล้วก็จะเป็นลูกบาศก์เพชรเนาะ ส่วนแพ็คมันวอนก็มีขายในเว็นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นร้านค้าผู้แทงปลานะครับเป็น costume น้องนะผู้แทงปลา1และ2เนาะ ส่วนราคารถแสงตำนานนะครับก็เหลือตัวละ300 บาทนะครับเพื่อนคืออยู่ที่3ตัวนี้เลยเป็นเปทิโคฮันเตอร์พิวเป็นมาเรียนะฮะ ส่วนร้านค้า costume ที่ดีที่สุดนะครับก็เป็น3ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแพ็คการ์ดพิเศษสุดนิดนะครับก็เป็นพระอภัยมณีเนาะส่วนของทางด้านอารมณ์ดาวครับเป็นตามนี้เลยเพื่อนก็เป็น พิกอัพ ตัวละครซูเปอร์นะครับ ส่วน costume ของน้องทำอะไรบ้างไปดูกันดีกว่านะครับ costume ของน้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เดาๆนะไม่รู้ว่าเป็นโล่ทองหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม ผมไม่เคยดูอ๋อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปที่ของฉันโอกาส 70% ใช้เอฟเฟกต์มาเบิลนะครับเป็นเผามาเบิลเนาะแล้วก็ อ๋อเป็นอันเดียวนะครับโอเค เวนนี้ก็ สั้นๆง่ายๆประมาณนี้แหละเพื่อนๆคือหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนวันนี้วันที่8นะครับพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะได้เป็น 1,000 เพชรนะครับก็คือวันเสาร์เนาะเพียงแค่เพื่อนๆล็อกอินเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับในเรื่องของส่วนนี้แค่เข้าเกมมาเพื่อนก็ได้ของแล้วนะครับอันนี้ผมเล่นไป100รอบแล้วนะครับก็ไม่ได้เล่นอีก100รอบนะเพราะว่าเอียนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวไปฟาร์มเพชรก่อนละกันเวนนี้ผมน่าจะข้ามยาวๆเดี๋ยวเราจะ ไปเก็บเพชรอีกสัก 2-3 หมื่นเนี่ยค่อยทำเวนอีกใหม่ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับตั้งตัวใหม่เริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะครับมาดูกันว่าภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะเก็บเพชรได้ถึงหมื่นหรือเปล่านะครับ ส่วน <laughs> เมื่อกี้ผมก็ได้เป็นเต่ามานะกากมากครับ แต่ได้กระต่ายนะแต่ก็มีสิทธิ์อยู่นะครับเพราะว่ามันแจกมากกว่า4ใบใช่ไหม โอเคครับเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ไปหาอะไรกินอีกสักนิดนึงนะครับก็คือ ผมไปช่วยโรงทานใช่แล้วก็ ทางด้านของมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะโรงทานก็บอกแล้วมันมีของขายเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาแบบเหมือนฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันก็มีรถพวกอะไรมาขายนะปกติผมไม่ได้กินเท่าไหร่นะพวกโรตีพวกอะไรเนี่ยหายากมากในหมู่บ้านผมนะครับก็ ขอตัวไปแบบ ดูสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมานั่งเคลียร์เกมเหมือนเดิมโอเคครับไปครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ